มีปีปากลงเนี่ยโอ้โห
แน่นมาก
แน่นดิ เคยกินอะไรใหญ่ๆอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
เหรอ ร้านอื่นนะไม่ใช่ว่านะผสมแป้งแต่อันนี้ไม่ผสม แป้งล้วนๆเลย ต้มยำหลายอย่างหลายอย่างคือไม่ห่วงเครื่อง แล้วบางคนก็ไม่กินปลานิลบางคนก็ไม่กินปลาช่อนเฮ้ยตัดปัญหาเลย ใส่ทิชชู่ไม่ใช่ทิชชู่กระดาษลัง
อ๋อแต่กระดาษลังเลยนี่เนื้อหยาบๆนี่คือกระดาษลัง
ไปตัดผมไหม ชอบมันไหม ชอบมันคือ ข้าวขาหมู น่ารักอ่ะ
แล้วน้องก็ชอบเค็มด้วย
เหรอไม่ต้องล้างเลย อะไรวะ
ของวันนี้น้อยนะพี่ครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่ชอบนะครับผม
เอาไปเลย